ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ชาว AquaBbiew ทุกคน วันนี้บีบิวจะมารีวิวกับซีรีส์ CITADEL นั่นเองค่ะ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะบีบิวได้มีโอกาสไปร่วมงานเปิดตัวซีรีส์สายลับสุดยิ่งใหญ่กับเรื่อง CITADEL มาค่ะ บอกเลยว่าโอ้โหในงานเนี่ยอลังการมาก มีการให้เราถ่ายรูปกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วยนะคะเสมือนว่าเราเนี่ยได้เป็นสายลับสุดเท่เลย แล้วก็มีการแสดงเปิดตัวฉากแอคชั่นยิ่งใหญ่สมกับซีรีส์เลยค่ะ อ่ะมาถึงรีวิวดีใจของบีบิวกันเลยดีกว่านะคะสำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบซีรีส์สายลับต้องห้ามพลาดกับ CITADEL ค่ะ ซีรีส์สายลับองค์กรขนาดใหญ่ระดับโลกนะคะ ที่จะมาพาคุณสำรวจโลกแห่งสายลับให้กว้างขึ้นมากกว่าเดิม บอกเลยว่าเรื่องเนี่ยดุเด็ดเผ็ดมันมากๆ นี่ปล่อยเนื้อหามาแค่สองตอนเองนะคะ บอกเลยว่าชวนติดตามสุดๆ ฉากแอคชั่นเนี่ยโคตรเดือดดิบ สมจริงอย่างกับหนังขึ้นโรงเลยล่ะค่ะ ไม่คิดว่าตัวซีรีส์เนี่ยจะนำเสนอออกมาได้ดีขนาดนี้ ทั้งมุมกล้องการถ่ายทำแล้วก็ location เนี่ยโหอย่างกับหนังเข้าโรงจริงๆนะ ในส่วนของปมเนี่ยนะคะ บอกเลยว่าเขาผูกออกมาได้กำลังดีชวนติดตามมากๆเลยค่ะสำหรับบีบิวเนี่ยโหจะอดใจรอตอนที่สามไม่ไหวแล้วนะคะ ส่วนที่บีบิวชอบที่สุดเลยนั่นก็คือเรื่องนี้ตัวละครนำเป็นผู้หญิงด้วยค่ะ ซึ่งไม่เคยมีเรื่องไหนเคยทำแล้วทำออกมาได้ดีเท่าเรื่องนี้มาก่อนเลย อยากจะบอกว่านาเดียเนี่ยโอ้โหสวยกริบมาก ส่วนตัวของพระเอกนะคะบอกเลยว่าโอ้โห แม่เอ้ยหล่อมากแล้วซิกแพคแน่นเวอร์แล้วประกบคู่กันนะมันเหมือนแบบ อื้อหือมันแบบมันดีอ่ะบอกเลยว่าถ้าอยากเห็นความดีงามของพระเอกและนางเอก คุณต้องไปดู CITADEL เท่านั้นค่ะ ก็อย่าลืมไปติดตามกันนะคะกับ CITADEL ซีรีส์สายลับสุดมันนะคะ ตอนนี้ได้ข่าวแว่วๆมาว่านะคะ เขาเนี่ยกำลังจะสร้างซีรีส์ภาคแยกของแต่ละประเทศไปอีก บอกเลยว่า CITADEL เนี่ยยิ่งใหญ่สมการรอคอยแน่ๆเลยค่ะ และถ้าคุณไม่อยากพลาดซีรีส์สายลับมันๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมเข้าไปที่แอป Prime Video CITADEL เนี่ยเขามีตอนใหม่มาทุกอาทิตย์นั่นเองนะจ๊ะ ยังไงก็ขอฝากด้วยนะคะกับ CITADEL ยังไงก็ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ